สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย FC ในช่องมาชมต้มน้ำตาลถั่วสามสีถั่วห้าสีนะคะขอโทษนะคะ แล้วก็มีไข่สองฟองนะคะ ต้มน้ำตาลถั่วห้าสีไข่หวานนะคะ อันนี้ครัวไทยต้มแช่ไว้5 ชั่วโมงแล้วต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถั่วห้าสีจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยสัก5 อันนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ50 มิลลิกรัม น้ำตาลทรายขาวใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ละลายนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ2 ฟองนะคะ ใส่ไข่2 ฟองค่ะ อันนี้ก็เรียกถั่วห้าสีไข่หวานต้มน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ประมาณ5 นาทีแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนที่เหลือก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็พลิกไข่ค่ะ ไข่พอสุกนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ไข่หวานต้มน้ำตาลนะคะ ถั่วสามสีไข่หวานนะคะ ต้มน้ำตาลนะคะ น่าทานนะคะ เดี๋ยวปิดไว้แป๊บหนึ่งค่ะ5 นาที แล้วเราตักใส่ถ้วยเลยนะคะน่าทานมากเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ อันนี้ครัวไทยคิดสูตรเองนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เอาชามมาคลิกใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะพอดีไข่มันแยกกันนิดนึงค่ะ แต่สุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ FC มาดูนะคะ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยมาดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ไข่หวานนะคะ ถั่วสามสีนะคะ <laughs> แตกนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ น่าทานค่ะ ต้มไข่หวานถั่วสามสีนะคะ ถั่วห้าสีนะคะ ขอโทษนะคะ พูดผิดทุกตลอดเลย ครัวไทยขอโทษค่ะ แตกไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร